สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยวันนี้ คุณครูยังจะพาเด็กๆมาผสมคำที่มีสระอกันนะคะ โดยวันนี้จะให้เด็กๆเติมสระอ สระอเขียนเหมือนกันกับออ่าง สระอเราจะออกเสียงว่าอ อย่าลืมว่าสระอเติมข้างหลังพยัญชนะไทย ทีนี้เด็กๆไปเติมพร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะ อ อ อ ก อ ก ขอ อ ขอ คอ คอ งอ งอ ยอ ยอ จอ จอ ดอ ดอ ปอ ปอ บอ บอ รอ รอ วอ วอ สอ สอ พอ พอ หอ หอ ปีจอ สีซอ ขอดู มีตอ รีรอ พอที มียอ ทอผ้า มอม้า บ้าบอ ขอลา งอขา ต่อไปเด็กๆมาลองฝึกอ่านตามคุณครูอีกรอบนะคะ อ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 ่านว่าอ ก อ ก อ่านว่าก ขอ อ ขอ อ่านว่าขอ คอ คอ อ่านว่าคอ งอ งอ อ่านว่างอ ยออยอ อ่านว่ายอ จอจอ อ่านว่าจอ ดอดอ อ่านว่าดอ ปอปอ อ่านว่าปอ บอบอ อ่านว่าบอ รอรอ อ่านว่ารอ วอวอ อ่านว่าวอ สอสอ อ่านว่าสอ พอพอ อ่านว่าพอ หอหอ อ่านว่าหอ ต่อไปเด็กๆอ่านเป็นคำตามคุณครูนะคะ ปีจอ สีซอ ขอดู มีตอ รีรอ พอที มียอ ทอผ้า มอม้า บ้าบอ ขอลา งอขา ต่อไปเด็กๆลองมองลงข้างล่างในหนังสือหน้านี้นะคะ ด้านล่าง จะให้เด็กๆเติมคำให้ตรงกับภาพ โดยสังเกตดูที่รูปภาพค่ะ ภาพที่หนึ่ง ภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพยอ เคยเห็นยอหรือเปล่าเอ่ย ยอ อยอ ต่อไปค่ะ เครื่องดนตรีอันนี้ชื่ออะไรคะ ซออซอ ตอบถูกใช่ไหมคะเด็กๆ ภาพต่อไป เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย กำลังทอผ้า ทออทอ เติมแค่คำว่าทอก็ได้นะคะ มาดูต่อไปด้านล่างค่ะ คำศัพท์ข้างล่าง ภาพอะไรคะ ต่อไป ภาพงอ ขา งออ งอ ขออา ขา ต่อไป มีคำว่าข้าวอยู่ด้านหลัง ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ภาพกอข้าว กออกอ ขออาวอขาวไม้โทข้าว อ่านว่า กอข้าว เมื่อต้นไม้โดนตัด เราจะเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เรียกว่าตอ ตออ ตอ โอเค วิชาภาษาไทยของเราวันนี้หมดคาบแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปทำงานในสมุด หรือบางคนมีหนังสือเขียนในหนังสือ ใครที่ยังไม่ได้หนังสือให้เด็กๆเขียนคำตอบลงไปในสมุดวิชาภาษาไทย หรือเด็กๆทำใน Live Worksheet ของเรา เติมสระอ แล้วก็พิมพ์คำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยม กด Finish แล้วก็ดูที่มุมมองคะแนนได้เลยนะคะ เรามีวิธีการทำงานทั้งหมด 3 วิธี เด็กๆเลือกแค่ 1 วิธีก็ได้ คือคุณครูจะทวนให้ เขียนในหนังสือคือวิธีที่ 1 ต่อไปเขียนในสมุดคือวิธีที่ 2 ส่วนวิธีที่ 3 สำหรับคนที่ไม่มีสมุด แล้วก็ยังไม่ได้มารับหนังสือ ให้เด็กๆเขียนลงใน Live Worksheet ได้เลย ส่งผลงานตัวเองหลังจากจบคาบเรียนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ